วันนี้ค่ะจะแบบออกอากาศตอนแรกแล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ค่ะ วันนี้ก็วัน first premiere ของฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดนะคะ ถามว่าไงนะคะตื่นรู้สึกยังไง
มันน่าเพราะหลายคนก็รอคอยอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
พวกเราก็รอคอยค่ะ <laughs> พวกเราก็รอคอยมาได้ใจเต้นระทึก
อ่ะ
ทำงานกันมาหนักแล้วก็เหนื่อยมาก วันนี้ ก็ตื่นเต้นสำหรับการที่จะได้แบบได้เห็น ทั้งหมดที่เราทำกันลงไปที่จะเกิดขึ้นใน EP แรกของวันนี้ค่ะ
แต่ได้เห็นกระแสก่อนหน้านี้บ้างไหมคะว่าเขามี feedback มายังไงหลังที่มันมี teaser ออกไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีกระแสก็มีหลายแบบนะคะ เป็นปกติทั้งบวกทั้งลบเป็นธรรมดา แต่ว่าใดๆก็ตามแต่ยังไม่ได้ดูเลย ต้องขอให้ดูก่อน วันนี้ขอให้ได้ดูกันนะคะ ก็อยากให้ได้ดูกันก่อน
แต่ในความมั่นอกมั่นใจของเราเราก็ ในความเขาเรียกนะตื่นเต้นของเราแต่เราก็มีความมั่นใจใช่ไหมคะว่ามันก็น่าจะแบบว่า ถูกจริตหรือทำถึงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าโดยส่วนตัวตอนนี้ ถ้าบอกว่า มั่นใจคือมั่นใจในความสนุก
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดูแล้วด้วยความตั้งใจอยากดูอะไรที่มันแบบสนุกสนานแบบอะไรเงี้ย ก็เชื่อมั่นว่าทุกคนจะชอบ เพราะมันสนุกจริงๆค่ะ
กับการถ่ายทำที่ผ่านมาค่ะมันดุเดือดแค่ไหนคุณแม่
ก็ต้องบอกว่าเชนไม่เคยทำ สำหรับซีรีส์ในลักษณะรูปแบบนี้มาก่อนเลย อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ หนักหนากันอยู่ทีเดียว แล้วก็เกินเลยกันไปมากทีเดียวในหลายๆอย่าง แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ บ้านเราก็ ตั้งใจทำซีรีส์วายหรือยูริใดๆ ก็คงตั้งใจที่จะให้ งานมันออกมาในรูปแบบที่เป็นแบบของเชน original นะคะ เพราะฉะนั้นโดยความยากลำบากใดๆนั้น เราก็พยายามตั้งใจอยากทำมันให้ดีที่สุดนะคะ
สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับเรื่องนี้สำหรับพี่ฉอยอะไรเงี้ยคืออะไรอะ
ยากทุกอย่าง <laughs> ยากไปหมดจนไม่รู้ว่าอะไรคือที่สุด อย่างที่บอกว่าไม่เคยทำนะคะ เพราะฉะนั้นการทำซีรีส์ที่เป็นพีเรียดก็ยากอยู่แล้ว แล้วก็โดยนักแสดงพวกเราเองก็ต้องบอกว่า พวกเราก็เพิ่งผ่าน Pit Babe กันมาเรื่องเดียวนะคะ แล้วก็มาสู่เรื่องนี้เลย เพราะฉะนั้น ก็เดี๋ยวต้องคุยกับนักแสดงว่าเขาก็ต้องเจอกับอะไรหลายอย่างมาก แม้แต่บทภาษาในการพูด location ที่มันแบบยากลำบากหรือแบบ โอ้ยทุกอย่างสารพัดซีนมหัศจรรย์ทั้งหลายก็เต็มที่ก็มันก็เลยกลายเป็นรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะบอกว่าอะไรยากอ่ะ มันแบบมันยากไปหมดจนไม่รู้ว่าตรงไหนคะเมื่อกี้ถามว่ายากที่สุด
ทุกอย่าง
ไม่รู้ที่สุดมันอยู่ตรงไหนมันยากไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบค่ะ มันยากอะค่ะ
เซียนล่ะคะมีอะไรอยากเสริมไหมคะในความ ยากของเรื่องนี้ <laughs> ยากที่หาจุดสิ้นสุดไม่ได้เนี่ย
พี่ว่าความยากเหรอ อย่างที่พี่ชอตว่าแหละครับ จริงๆมันก็ยากไปทุกจุดเนาะ เพราะว่าเวลาเราเริ่มต้นทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆอ่ะทุกอย่างมันนับหนึ่งใหม่หมดเลยครับ แล้วก็ ในความเป็น Change Original อ่ะคือความตั้งใจคืออยากทำของที่ดีที่สุด เพราะว่านั่นคือสิ่งที่แบบทางบริษัทเนี่ยลงทุนเองนะครับ แล้วก็ มันเหมือนทุกๆงานพี่ตั้งใจให้มันเป็น masterpiece ของพี่อ่ะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าตั้งแต่Pit Babe 2จนมาถึงฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุด รวมไปถึงสิงสาลาตายหรือ sapphic อย่าง Harmony Secret เนี่ย มันมีความแตกต่างกันหมดเลย แล้วทุกโปรเจกต์มันยากหมดครับ มันไม่เคยมีอะไรง่ายอยู่แล้วเพราะถ้าง่ายพี่คิดว่า มันก็ไม่รู้จะเอาไปอะไรไปสู้กับคนอื่นเขานะอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามันก็คงมีคือวันนี้ครับ คนดูอ่ะมีทางเลือกเยอะ เพราะฉะนั้นน่ะการทำงานออกไปให้มัน ถูกตาถูกใจให้เขาแบบหันมามองเราติดตามผลงานเรามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะฉะนั้น ทำง่ายๆไม่ผ่านแน่นอน สอบไม่ผ่านแน่ครับ
มาที่นักแสดงบ้างอันนัทกับปิงมาเลยค่ะ
ครับผม
นี่
วันนี้แหละจะได้เห็นละ
เอาเรื่องเอาใจสีแดง
แดงไว้ก่อนเลย
ตัวแม่มาก
ใส่สีแดงไว้ก่อนเลยเพราะวันนี้แบบ เราต้อง red is a power
รวมพลัง
ทีได้ไหมคะ
red is a power
Red is power รวมพลังสามัคคีครับผม
ตื่นเต้นแค่ไหนยังไงสำหรับสองคน
ผมตอนนี้ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
รู้สึกว่ามือแบบมือเปียกเลยครับตอนนี้ <laughs> ยืนตื่นเต้นเมื่อกี้ตอนอยู่ข้างหลังก็แบบพยายามหายใจลึกๆทำสมาธิอยู่ฮะ
อย่าเห็นแอบสวดมนต์อยู่
เดี๋ยวเราต้องมี
สวดมนต์
ไม่ท่องเนื้อเพลงแต่สวดมนต์
พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คือตื่นเต้นไปหมดเลยว่าแบบ คือด้วยงานด้วยที่เราตั้งใจทำงานทำกันมาเป็นปีเนี่ยวันเนี้ยทุกคนจะได้ดูแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแบบ จะเป็นยังไงกันบ้าง feedback คนดูจะเป็นยังไงรวมถึงโชว์ของวันนี้ด้วยที่เราแบบตั้งใจซ้อมกันมาแล้วก็แบบไม่รู้ว่าอยากให้คนดูประทับใจตั้งแต่โชว์ยันซีรีส์ยัน benefit ยันจบเลยก็เลยแบบตื่นเต้นมาก
แหม power จริงๆและ
ใช่ครับ
power จริง
Red is a power
And also black is a power
อย่าง part ของการทำงาน
ครับ
สองคนนี้ยากง่ายยังไงคะ เจอจุดสิ้นสุดของความยากไหม
มันไม่มีคำว่าง่ายเลยค่ะนี่พูดจริง
อืม
<laughs> คือตั้งแต่เป็นพีเรียดแล้วก็ยากเนาะยิ่งแบบ
อือฮึ
พี่ปิงเนี่ยก็จะหนักเลยพีเรียดเพราะว่า ภาษา
ทั้งภาษาทั้งเรื่องการฟิตหุ่นหรือว่าเรื่องการแบบว่า acting action ต่างๆซึ่งมันแบบค่อนข้างใหม่สำหรับผมแต่ว่าผมก็อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดเพื่อให้ทุกคนแบบสนุกสนานไปกับซีรีส์ที่พวกเราแบบตั้งใจทำกันครับ
แล้วอย่างตัวนัทเองล่ะตรงไหนที่รู้สึกว่าโหอันนี้แบบปราบเซียนเรามากเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว คือทุกอย่างสำหรับเรื่องนี้เลย <laughs> เพราะเอาจริงๆส่วนตัวนะเป็นคนแบบเวลาทำงานอย่างเงี้ยก่อนที่จะเริ่มเปิดกล้องแล้วกันแบบ
อืม
คือเป็นคนกดดันตัวเองแบบมากๆมากๆอยู่แล้วแล้วพอได้อ่านบทเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าไม่อยากทำให้แค่มันแบบ
อืม อืม
โอเคเท่านี้ดีพอแล้วอะไรแบบเนี้ยรู้สึกอยากทำให้ตัวละครทั้งพรินซ์กับวรเดชอ่ะเขามีชีวิตจริงๆแล้วก็อยากให้คนดูอะรับรู้ได้ถึงแบบ การมีชีวิตของตัวละครตัวนี้แล้วก็อินไปกับเราแล้วก็อินไปกับเรื่องอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบตั้งแต่เรียนการแสดงเวิร์กช็อปหรือแม้แต่กระทั่งแบบว่า เราแบบ ลองเอา character เขามาแบบใช้ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบทั้งหมดทุกอย่างว่าต้องทำยังไงก็ได้ให้แบบว่าเขามีชีวิตให้ได้
อืม อืม
แต่ก่อนสุพนัทแมนกว่านี้เยอะเลย
<laughs>
นี่ character เหรอ character คนไทยเหรอเนี่ย
character บ้างตัวจริงบ้าง <laughs>
ตัวจริงบ้าง
อันนี้เป็นไงคะหายเจ็บหรือยังคะเห็นว่าเราต้องใช้ชีวิตกับส้นสูงอย่างหนัก
ส้นสูง
เออ
หน่วงเลย
มันเจ็บทุกครั้งที่ใส่จร
มันยังไม่ชินใช่ไหมลูก
ิง มันคือด้วยความที่เท้าเรามันแบบมาดแมนเนาะ <laughs> เท้าเรามาดแมนพอแบบว่าเราก็อยากจะได้รองเท้าที่แบบว่าช่วยทำให้เท้าเราดูแบบเบรกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเออจะบีบเท้าเรานิดนึงก็
อืม
อดทนเท่านั้นค่ะเพื่อความสวย
เจ็บใช่ค่ะ
ต้องใส่ทั้งเรื่องเหรอคะลูกหรือว่ายังไง
อ๋อไม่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 ค่ะจริงๆในเรื่องก็จะมี ถ้าเป็นอย่างซีนปกติทั่วไปเขาก็จะมีแบบว่ารองเท้าแบบ character อะไรเงี้ยแต่ใช่ด้วยความที่พอเป็นแบบว่าเอาอย่างถ้าในปัจจุบันอย่างเงี้ยก็จะได้เห็น
พีเรียด
อ่า
กันอยู่แล้วหรือว่า ในอดีตก็จะมีบางเหตุการณ์ที่ทำให้แบบว่า
อุ้ยแอบ spoil นะเนี่ยเธอ
รู้สึกว่า อ่ะมันมีนิดนึง <laughs> ให้แบบว่าได้เห็นความแซ่บกันบ้างเออ
คนอื่นนะคะ
คนอื่นนะคะอ่ะพี่ป๊อปค่ะ
อ่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องนี้
ก็ตื่นเต้นครับที่วันนี้เรียกว่า ซีรีส์ที่พวกเราทุกคนแบบตั้งใจบวกกับพี่ๆทีมงานทุกคนตั้งใจก็แบบ
อืม
จะออกสู่สายตาทุกคนแล้ว
อืม
ก็เมื่อกี้ตอนไปเข้าห้องน้ำกับพี่ปิงก็ เรียกว่าสวดมนต์กับ <laughs> เรียกว่าสมาธิขั้นสุดยอดอยู่
หายใจเข้าลึก
หายใจเข้าลึกๆกับพี่ปิงอยู่ครับตื่นเต้นมากครับ
บทบาทของเราล่ะคะความใน part ในการทำงานมันต้องทำการบ้านเตรียมตัวหรือมันยากตรงไหนจนรู้สึกว่าเออ อันนี้
อืม
ต้องทำการบ้านมาเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ
โหจริงๆด้วยความที่เป็นซีรีส์พีเรียดด้วยครับบวกตัวละครบรรจงเป็นนักปราชญ์นักกลอนด้วย ก็เลยเรียกว่า <laughs> โหมันสวนทางกับตัวป๊อปมากๆด้วย base ตัวป๊อปเป็นเด็กที่พูดไวเด็กที่
อ่า
พูดไม่มีควบกล้ำแล้วกันเป็นเด็กแบบ
ๆอืม
เด็กไม่ค่อยคิดพูดอะไรโป้งๆข้างๆ <laughs> แต่พอเป็นตัวละครบรรจงเขาจะมีความโตเป็นผู้ใหญ่มากๆเขาจะแบบ สั่งการฉะฉานพูดจาชัดเจนมีความเป็นผู้นำสูงมากเราก็ต้องไป work พวกแบบ ทั้ง mindset เอ่ยบวกกับว่า
อืม
personality ทำไงให้เรารู้สึกว่าดูโตขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับซึ่งยากมากทุกอย่างผมบอกเลย
อืม
ตอนนี้ถือว่าพูดช้าลงแล้วใช่ไหม
ก็ประมาณเดิมแหละครับ <laughs> ก็
<laughs> อันนี้ถูก
พอได้
ไม่ผมก็ไม่กล้าเคลมตัวเองว่าผมพูดช้าลงไหมแต่ผมว่าก็คงดีขึ้นกว่าเดิม
อื
อ่า
ม
มี
ลูกสาว
อ่ะลูกสาว
เชิญค่ะ
เอาใครก่อน
น้องลี
อาลีอาลี
อาลีก่อนลีก่อนก็ได้ลีก่อน
เขาบอกลูกสาวลี
อาลีค่ะ
ลูกสาว
ลีเดิน
ลูกสาวเลยค่ะ
เขาเรียกลูกสาว เป็นเลขอะไรจะเก้าลีเก้าก่อน
อ่ะมาค่ะ
ลีเรา
อาลีเข้ามาก่อนอ่ะยังไงกับบทของเรา
พร้อมกันก็ได้นะ
ลีลีก่อนลี
ไม่เลย
อ่ะครับ
ก่อน
<coughs> อ่ะมาเลย
มาเลยก็ได้
พูดเลย
มาเลยมาเลย
อ่ะโอเค
ด้วยกันสามคนเลยมา
พูดเลยพูดเลย
ครับ
พูดเลย
ครับ
คำถามเดียวๆกันเลยลูกอ่ะเป็นยังไงบ้าง
เอ่อ
ความยากง่าย
ถ้าตอนแรกก็อยากบอกเรื่องความรู้สึกก่อนก็ ก่อนที่จะดู EP 1ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่เรา ผ่านพ้น กับการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ มาได้ ซึ่งก็เป็นความยากลำบากอย่างหนึ่ง แล้วก็ทีนี้ต้องมาดูแล้วแหละว่า ซีรีส์จะออกมาแล้วประสบความสำเร็จหรือไม่หรือว่าแต่ว่าเราคาดหวังว่าอยากให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็อยากเจอหน้าแฟนๆ ทุกคนว่าหน้าตาเป็นยังไงตอนนี้ ก็ความยากลำบากของซีรีส์เรื่องนี้ก็คง หนีไม่พ้นเรื่องภาษา เพราะว่าใดๆคือตัวเจดก็ พูดภาษาอีสานเนาะตัวเจดก็มีการเวิร์กช็อปเป็นภาษาอีสาน แล้วทีนี้คือการเวิร์กช็อปก็ต้องบอกก่อนว่าลีตัดสินใจเองที่จะไปอยู่บ้านเพื่อนที่อุดร อยากซึมซับภาษาอยากซึมซับการเป็นอยู่ของ ชาวบ้านว่าเขาอยู่เป็นยังไง เพราะว่าด้วยความเป็นทาสเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทาสเขาใช้ชีวิตยังไง แล้วก็ทาสมันมีหลายรูปแบบที่เราไป research มาว่าบ้านแต่ละหลังถ้าเรารวยทาสจะมีลักษณะยังไง บ้านจนจะมีลักษณะยังไงอย่างเงี้ยเราก็มีการ research ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ใช่ ครับ ก็จริงจังอย่างหนึ่งคือเรามองว่าหลายคนอาจจะมองว่าบททาสอาจจะไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมฮะแต่ว่าเรารู้สึกว่า จริง ๆ แล้วถ้าเราไม่ได้ซึมซับความเป็นทาสหรือว่าเราไม่รู้จักตัวตนของทาสที่แท้จริงเราไม่สามารถเล่นเป็นทาสได้ มันก็จะเกรง
ก็ต้องฟิตหุ่นเยอะด้วยเพราะเป็นทาสมันก็น่าจะไม่มีเสื้อผ้าใส่
ใช่ก็เป็นผลพลอยได้อย่างหนึ่งครับ ก็เป็นผลพลอยได้อย่างหนึ่งว่าก็ตอนแรกก็หุ่นก็ไม่ค่อยดีก็เลยออกกำลังกายมากขึ้นแล้วเพื่อที่จะให้ตัวเองรู้สึกมั่นใจ แล้วก็หุ่นดีก็เป็นผลพลอยได้ด้วยครับ
คนสวยลูก
อ่ะแถบมา
สวัสดีค่ะ
ยังไงบ้างคะกับบทบาทในเรื่องนี้ความยากง่าย
ค่ะ ความยากสำหรับตัวหนูน่าจะเป็นเรื่องภาษาเหมือนพวกพี่ๆนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันจะต้องแบบคำควบกล้ำมันต้องชัดมากๆ ซึ่งตอนแรกคำควบกล้ำหนูมันไม่ค่อยชัด หนูจะเป็นคนพูดแบบ ไวแล้วก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> แต่พอมาเรื่องนี้มันจะต้องแบบรอเรือชัดรอลิงชัดอะไรเงี้ยจนมันติดเป็นนิสัยอยู่ช่วงหนึ่งเลยค่ะ ใช่
ช่วงเดียว
ช่วง
นี้หาย
เพราะว่าพอตอนไปฮาร์โมนีอ่ะคือหนูแบบติดพูดรอเรือ แล้วทุกคนก็บอกว่าพูดรอเรือชัดทำไม หนูก็เลยต้องปรับใหม่อีกรอบนึง ใช่ค่ะ
กับ character นี้ล่ะคะมันท้าทายเรายังไงบ้าง
ท้าทายเพราะว่าต้องปะทะกับพี่นัทค่ะ
แกก็พูดเกินไป
เราเลย power สู้เขา
ใช่ตอนแรกรู้สึกเครียดมาก เพราะว่าตอนแรกยังไม่ได้รู้จักกับพี่นัทดีเลยแบบ พอซีนแรกต้องปะทะกับเขาเลยก็รู้สึกเกร็งๆนิดนึง แต่ตอนนี้ก็พร้อมแล้วค่ะพร้อม
เลิศเลิศเลิศ
หาเรื่องเองนะ
เอ้ย
พอเป็นผู้หญิงคนเดียวถามหน่อยว่ามวลความน่ารักของเขาเป็นยังไงบ้างของ
ความน่า ของโอ้โห
ตัวแทนสาววาย
คือ
สมองไหลไหมลูก
สุดๆค่ะเขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยเขาแบบงุ้งงิ้งกุ้งกิ้งกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนเลย
ทั้งคืนด้วย
อุ้ย
ทั้งคืนเลยเหรอ
อุ้ย
เบลเล่พี่ดูไม่ดีเลยอ่ะ
เขาแกะกันตลอดเวลาคือหนูเป็นสาววายสมองไหลไปหมดแล้ว
เอตัน
ครับ ก็ความยากลำบากก็ไม่ต่างจากพี่ๆเท่าไหร่ครับก็แต่ผมเนี่ยด้วยความที่เป็นเด็กก็ยิ่งหนักกว่าพี่ๆในการที่เรื่องคำพูดเนี่ย ผมพูดเร็วมากตอนนั้นตอนแรกๆที่ไปกอง แต่ว่าแบบก็โดนบ่นบ่อยมากว่าพูดรอเรือไม่ชัดพูดนี่ได้ฝึกพูดมาหรือยัง คือตัวผมเองผมฝึกพูดหน้าห้องน้ำแล้วแหละเอ้ยในห้องน้ำแบบมองกระจกแล้วก็แบบพยายามอ้าปากอยู่ที่ตอนนี้กำลังทำอยู่ แต่ก็แบบมันก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างครับ แต่ก็เป็นสิ่งที่เป็นประสบการณ์แล้วเราเอาไปปรับแก้ได้ครับ
นี่ซีรีส์เรื่องนี้มีเพลงด้วยนะจ๊ะ
มาเลยตัวแม่ตัวมัม
อะไรคะตัวแม่คะ
ตายแล้วรู้สึกว่าชุดมันคุ้นๆบ้างไหมครับพอพูดถึงเพลงมันแบบเอ้ยมันเหมือนจะมันเอ้ยยังไง เพราะว่าอันนี้จริงๆแล้วเป็นชุดจากเพลง This is me เลยก็คือเป็นเพลงที่แบบสะท้อนถึงแบบ ความกล้าที่จะเป็นตัวเอง แล้วก็ คือรู้สึกว่าถ้าเกิดใครได้ฟังเพลงเนี้ยก็อยากให้ลุกขึ้นมาเป็นตัวเองกันอะไรอย่างนี้แล้วก็รับฟังได้ทาง YouTube Change 2561 เป็น MV นะคะ แล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลย แต่ว่ามีอีกหนึ่งเพลงเหมือนกัน ที่เป็นเพลงประกอบซีรีส์ด้วย
ใช่ครับ ชื่อเพลงโลกอีกใบครับ ก็เป็นเพลงที่ผมกับนัทร้องด้วยกัน ก็ feel แบบละมุนละมุน แล้วก็รอฟังกันครับ
หวาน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 อันนี้แบบแซบไปแล้ว Ladies Power ไปแล้ว อันนี้เป็นแบบหวานหวาน <laughs> ก็รับฟังได้ทุกแพลตฟอร์มเหมือนกันครับของสตรีมมิ่งครับ
ถามพี่เอสกับพี่ชอยอีกทีได้ไหม
ค่ะ
ครับผม
ว่าอย่างในช่วงนี้ต้องเข้าใจนะ timing นี้หลายๆคนก็ยังมีภาวะตึงเครียดกับการ รับข่าวสารอะไรอย่างนี้อยู่แล้วพอซีรีส์เรามันลงในช่วงจังหวะนี้พอดีแอบกังวลไหมคะว่าเอ๊ะเขาจะแบบ มีกำลังใจมาดูซีรีส์เราไหมอะไร
ก็มองได้สองอย่างนะคะ ถ้าแม้ว่าซีรีส์เราจะช่วยผ่อนคลายหรือบรรเทาความตึงเครียดสำหรับพี่รู้สึกว่าวันนี้เรารับข่าวสารอะไรกันเยอะมากแล้วเราก็จะเครียดกันอยู่เนาะแต่ถ้ารู้สึกว่าแบบอยากมาแบบแวะแป๊บหนึ่งเพื่อมาคลายเครียดก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า สำหรับในสถานการณ์อุ๊ยขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์มา <laughs> ถึงแม้ว่ามาตอนที่เขากำลังจะจบกันแล้วก็ตาม
จะมีกล้อง insert pan ไปไหมนะ เดี๋ยวไม่เข้าใจว่าพวกพี่พูดถึงอะไร
ไม่ถูกหวยด้วย
<laughs> ก็คือถ้าเครียดๆกับสถานการณ์นะคะเราอยากจะผ่อนคลายบ้างก็แอบแวะมาเจอพวกเราแป๊บหนึ่งเราค่อยกลับไปเครียดต่อได้ก็น่าจะดี
ต่อ อ่า พี่เอ็นมีอะไรจะเสริมไหมคะ
ก็ จริงๆอ่ะพี่อ่ะไม่ค่อยจะชอบประโยคที่บอกว่าอุ๊ย ทีมงานนักแสดงทุกคนตั้งใจทำงานช่วยกันมาดูหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สำหรับแบบฉันนี่แหละท่านขุนเนี่ยต้องบอกว่าไอ้เรื่องความตั้งใจอ่ะทุกคนตั้งใจอยู่แล้วล่ะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่
อ่า
เราเชื่อว่าก็มีคนหลายๆคนที่แบบว่ารอชมอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยเป็นความตื่นเต้นของพวกเราทุกๆคนแหละครับที่อยากจะแบบ วันนี้สิ่งที่พวกเรา ตั้งใจทำออกมามันกำลังแบบว่าจะเผยแพร่ออกไปแล้วแล้วก็ จริงๆอ่ะพี่อ่ะจะเป็นคนที่ได้ดูก่อนในทุกๆโปรเจกต์อยู่แล้วพี่ก็เชื่อว่า อย่าไปคิดอะไรเยอะ
อ่า
คิดแค่ว่า มาดูเพื่อ ผ่อนคลายแล้วก็พี่เชื่อว่าคุณจะได้ความสุขแล้วก็รอยยิ้มกลับไปพร้อมๆกับคุณอาจจะยิ้มออกมาโดยมีเสียงหัวเราะออกมากับคนรอบข้างพี่ว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ ดีเรื่องหนึ่งสำหรับพี่แล้วก็ถ้าถามว่าในช่วงสภาวะแบบนี้มันก็อาจจะเป็น ตัวหนึ่งที่ช่วยให้เราแบบรู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์ขึ้นครับ ดูแล้วเรื่องนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ
อ่า
นะครับ enjoy กับมัน
ฝากอีกทีเลยค่ะจะ on air วันนี้วันแรกแล้ว
ครับผมก็สำหรับฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดนะครับก็ต้องบอกว่า ได้ดูแล้วล่ะคืนนี้นะครับ <laughs> ตอนแรกเลยนะครับ ทุกวันศุกร์ครับเวลา สี่ทุ่มสิบห้า ทางช่องวัน 31 ครับแล้วก็ดูย้อนหลังนะครับเวอร์ชัน uncut ได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI แล้วก็ iq.com ครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ